ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่แปดสิบเอ็ด พระอุดมวิชาญาณ เจ้าคุณอาจารย์หรือพระอุดมวิชาญาณเถระ อายุราวสี่สิบ รูปร่างสันทัด ผิวคล้ำ แต่ไม่ถึงกับดำเหมือนหลวงพ่อในป่า ท่าทางท่านทรงภูมิธรรมเต็มเปี่ยม องค์นี้แหละที่หลวงพ่อในป่าบอกเราว่าเก่งไม่มีใครเทียบเทียมได้ พระเจริญนึกในใจ และดูเหมือนว่าเจ้าคุณอาจารย์จะอ่านใจพระหนุ่มออก จึงพูดว่า ทุกคนเป็นคนเก่งได้ทั้งนั้นถ้าไม่ละความเพียร ท่านมองหน้าพระเจริญแล้วพูดอีกว่า ในวันข้างหน้าคุณจะเป็นวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก พวกฝรั่งมังค่าจะต้องมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์คุณ แต่ผมพูดภาษาฝรั่งไม่เก่งนะครับ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระหนุ่มออกตัว ไม่เป็นไร ถึงจะพูดไม่ได้ แต่รับรองว่าคุณสอนพวกเขาได้ แล้วพวกเขาก็จะศรัทธาเลื่อมใสคุณมากอายุสี่สิบห้าไปแล้วคุณจะมีชื่อเสียงก้องโลก แต่ระหว่างนี้คุณต้องศึกษาหาความรู้ใส่ตัวให้มากที่สุด ภิกษุวัยเบญจเพสออกแปลกใจที่เจ้าคุณอาจารย์พูดเหมือนเหมือนกับพระในป่า หรือว่าท่านจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในทางธรรม เมื่ออายุสี่สิบห้าไปแล้ว เสร็จพิธีขอกรรมฐาน เจ้าคุณอาจารย์ก็เริ่มอธิบายเรื่องการเจริญสติปัฏฐานสี่ เริ่มตั้งแต่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีใครเคยปฏิบัติเช่นนี้มาก่อนไหม ท่านถาม เมื่อไม่มีผู้ใดตอบ พระเจริญจึงเรียนท่านว่า ผมเคยปฏิบัติแนวพุทโธมาก่อนครับ พุทหายใจเข้า โธหายใจออก และเดินจงกรมโดยก้าวเท้าขวากำหนดพุท ก้าวเท้าซ้ายกำหนดโธ ผมทำถูกหรือเปล่าครับ เจ้าคุณอาจารย์ไม่ตอบว่าถูกหรือผิด หากท่านพูดว่าในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งอยู่ในทีฆนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบ ข้อสองร้อยเจ็ดสิบสามถึงสามร้อย มีบอกไว้ชัดเจน ยืนเดินนั่งนอน คู้แขนเหยียดขา มีสติสัมปชัญญะทุกขณะจิต แต่เรามาทำพุทโธกันเอง คุณทราบไหม พุทโธธัมโมสังโฆคืออะไร ท่านถาม และยังมิทันที่ผู้ใดจะตอบ ท่านก็ตอบเสียเองว่า พุทโธมาจากพุทธะ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่ว่าหญิงหรือชายก็เป็นพุทธะได้ หากปฏิบัติถูกทางและอย่างถูกต้อง แต่การที่คุณเดินจงกรมกำหนดพุทโธไว้ที่เท้านั้น คุณคิดว่าถูกต้องไหม ทำไมเอาตำราของพระพุทธเจ้าไปไว้ที่เท้าล่ะ บาปมากนะ ขอให้เลิกทำเสียตั้งแต่บัดนี้ ดูตัวอย่างพระสารีบุตรสิ พระอัสสชิอาจารย์ของท่านอยู่ทางทิศไหน ท่านจะนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น ใช่ไหม ต้องเคารพครูบาอาจารย์สิ อย่าเอาท่านไปไว้ที่เท้า ครับ ผมจะเลิกทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมไม่มีครูบาอาจารย์สอน จึงคิดขึ้นมาเอง เพิ่งจะทราบจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าบาปมาก พระหนุ่มยอมรับความผิดพลาดของตน เอาละ ถือว่าผิดเป็นครูก็แล้วกัน ทีนี้ก็จะพูดถึงอานาปานสติ การกำหนดพุทหายใจเข้า โธหายใจออก ก็คืออานาปานสตินั่นเอง แต่ทีนี้เราจะให้เปลี่ยนมากำหนดที่ท้อง แทนที่จะเป็นลมหายใจทางจมูก การกำหนดที่ท้องให้กำหนดพองหนอ เมื่อท้องพอง และกำหนดยุบหนอเมื่อท้องยุบ ฟังดูไม่ยากใช่ไหม แต่เวลาปฏิบัติจริงยากนะ เพราะจิตของเราจะไม่สามารถจับอยู่กับการกำหนดอย่างนี้ตลอดไป มันจะซัดส่ายไปหาอารมณ์อื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของมัน เพราะธรรมชาติของจิตคือการเสวยอารมณ์ ในสังยุตตนิกายนิทานวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหกข้อหนึ่งร้อยสิบสี่พระพุทธองค์ตรัสเปรียบเทียบจิตว่าเหมือนลิง พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนลิงเที่ยวไปอยู่ในป่าใหญ่ ย่อมจับกิ่งไม้ มันปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่น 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 ฉันใด ธรรมชาติที่เรียกว่าจิตบ้าง ใจบ้าง วิญญาณบ้าง ก็ฉันนั้น ธรรมชาตินั้นในกลางคืนกับกลางวัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งก็ดับไป เมื่อรู้ธรรมชาติของจิตเช่นนี้แล้ว เราจะได้หาวิธีทำให้จิตอยู่กับอารมณ์ที่ต้องการ เจ้าคุณอาจารย์อธิบายภาคปริยัติ จากนั้นจึงให้อาจารย์แพงและมหาหนูสอนภาคปฏิบัติ เริ่มจากการเดินจงกรมระยะที่หนึ่ง โดยการกำหนดขวาย่างหนอ และซ้ายย่างหนอ เมื่อลูกศิษย์เข้าใจกันดีแล้ว ท่านจึงให้แยกย้ายเข้าไปปฏิบัติในห้องของตน พระเจริญกับสามเณรทองดีเข้ามาปฏิบัติในห้องเดียวกัน แบ่งเขตกันเดินจงกรม คนเป็นสามเณรปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง เดินจงกรมแล้วนั่ง เมื่อนั่งจนครบเวลาที่กำหนดแล้ว ลุกขึ้นเดินจงกรม สลับกันอยู่อย่างนี้กระทั่งถึงเวลาฉันเพล พระเจริญเห็นสามเณรปฏิบัติอย่างขมักเขม้น ก็เกิดความวิริยะอุตสาหะ ดูภายนอกเหมือนว่าท่านตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเต็มที่ หากภายในจิตใจนั้นมิได้สงบ ท่านคิดถึงโยมยาย เป็นห่วงโยมมารดา กังวลเรื่องการสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีว่าจะเสร็จตามกำหนดเวลาหรือไม่ พระมหาหนูซึ่งอยู่คณะสลักเป็นผู้สอบอารมณ์เรื่องการปฏิบัติ ท่านพอใจที่สามเณรทองดีปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากกว่าใครในรุ่นนั้น ทั้งที่เป็นสามเณรอยู่รูปเดียว นอกนั้นเป็นพระภิกษุอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าไปถึงห้าสิบห้า เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน สามเณรทองดีได้เลื่อนขั้นให้มาเดินระยะที่หก ขณะที่เพื่อนร่วมห้องคือพระเจริญยังไม่ได้เลื่อนขั้นให้มาเดินระยะที่สอง พระหนุ่มรู้สึกหงุดหงิดจึงตัดพ้ออาจารย์ผู้สอนว่า ท่านมหาเลื่อนขั้นให้ผมบ้างสิผมยังไม่ได้ยกหนอเหยียบหนอเลยได้แต่ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมาตั้งเดือนแล้ว คุณยังเลื่อนไม่ได้เดินระยะที่หนึ่งยังสอบไม่ผ่านเลยจะให้เลื่อนได้ยังไง มหาหนูไม่ยอมใจอ่อน ทีเณรทำไมท่านเลื่อนให้นี่เขาเดินระยะที่หกแล้วผมยังอยู่ระยะที่หนึ่งอยู่เลย บอกตามตรงว่าผมชักอายเณรแล้วนี่ผมตั้งใจเอาเขามารับใช้นะทำไมถึงข้ามหน้าข้ามตากันอย่างนี้ ท่านบ่น ก็เขาสอบผ่านผมก็ต้องเลื่อนให้เขานะสิคุณอายเณรก็ดีแล้วจะได้ตั้งใจปฏิบัติผมก็อยากเลื่อนให้คุณจะแย่อยู่แล้วแต่ถ้าคุณสอบไม่ผ่านผมก็เลื่อนให้ไม่ได้มันอันตรายมากรู้ไหม มหาจากคณะสลักอธิบาย ทำไมเณรเขาถึงสอบผ่านล่ะครับ นักธรรมตรีเขายังไม่ได้เลยส่วนผมได้นักธรรมโทตั้งแต่พรรษาที่สอง มันไม่เหมือนกันนี่คุณภาควิชาการกับภาคปฏิบัติการน่ะมันแตกต่างกันลิบลับ เณรเขาอายุยังน้อยไม่มีเรื่องคิดกังวลเลยปฏิบัติได้ผล ส่วนคุณคงจะกังวลอะไรสักอย่างหรือไม่ก็ครุ่นคิดติดอยู่กับวิชาการเลยปฏิบัติไม่ก้าวหน้า คงจะจริงอย่างที่ท่านมหาพูดมาต่อไปนี้ผมจะพยายามไม่คิดไม่กังวลเป็นอันว่ามะรืนนี้ผมคงได้รับอนุญาตให้ฟังเทศน์ลำดับญาณใช่ไหมครับ ยังก่อนเพราะคุณยังไม่ผ่านการเดินระยะที่หกส่วนเณรนั้นคงได้ฟัง คุณใจเย็นๆนะขอให้เป็นไปตามขั้นตอนผมขอฟังก่อนไม่ได้หรือครับ โปรดยกเว้นผมสักคนเถอะ ภิกษุวัยเบญจเพสอ้อนวอน ไม่ได้หรอกคุณมันอันตรายมากเลยถ้าจะทำอย่างนั้น ทำไมล่ะครับ พระหนุ่มไม่เข้าใจ ก็มันจะไม่เป็นวิปัสสนานะสิ มันจะกลายเป็นวิปัสสนึกไปคือนึกเอาตามใจชอบก็จะไม่ได้ของจริงได้แต่ของปลอม โธ่ท่านให้ผมฟังเถิดครับจะได้รีบกลับวัด นี่ผมยังสร้างโบสถ์ไม่เสร็จเลย ถ้าท่านมาหาให้ผมฟังเทศลำดับญาณพร้อมกับเณรผมจะได้กลับไปสร้างโบสถ์ต่อ พระหนุ่มคิดว่าเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นแต่มหาหนูกลับพูดว่าที่คุณไม่ได้อะไรเพราะคงจะกังวลเรื่องสร้างโบสถ์ค้างอยู่นี่เอง ต้องปรงให้ได้นะไม่งั้นก็เสียเวลาเปล่า ทางนี้ก็ไม่ได้ทางโน้นก็ไม่สำเร็จเลยไม่ได้เรื่องสักทาง ทำไมคุณไม่คิดว่าไหนๆทางวัดเขาก็ส่งคุณมาแล้วคุณก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตัดความกังวลเรื่องอื่นๆออกไปเสีย เชื่อผมเถอะขอให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไปจนกว่าจะสอบเลื่อนขั้นได้เองไม่ใช่มาขอความเห็นใจหรือมาขอคะแนนจากอาจารย์ ภาควิชาการคุณอาจทำอย่างนั้นได้แต่ภาคปฏิบัติถือว่าอันตรายที่สุดหากคุณจะทำอย่างนั้น ตกลงท่านมหาจะไม่ใจอ่อนเลยหรือครับผมอุตส่าห์พูดจนเมื่อยปากแล้ว พระหนุ่มต่อว่า ผมใจอ่อนไม่ได้หรอกคุณนี่ผมหวังดีแต่คุณจริงๆนะ ถ้าผมทำอย่างที่คุณขอร้องจะทำให้เสียหายมากแล้วคุณจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไรหลังจากที่คุณปฏิบัติถึงขั้นแล้ว วันรุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาสอบอารมณ์อาจารย์แพงได้พูดกับพระเจริญว่า นี่คุณสู้เณรไม่ได้แล้วนะ เณรเขาเดินระยะที่หกแล้วส่วนคุณยังไม่ได้เลื่อนขึ้นระยะที่สองเลย ท่านไม่รู้ว่าคำพูดนั้นจะไปแทงใจดำพระหนุ่มเข้าอย่างจัง มหาหนูเห็นพระเจริญหน้าเสียจึงออกรับว่า คุณเจริญเขากังวลเรื่องการสร้างโบสถ์ผมสอบถามดูแล้วจึงรู้สาเหตุว่าทำไมเขาปฏิบัติไม่ก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น เห็นจะจริงเณรเขายังเล็กไม่มีอะไรต้องกังวลก็เลยปฏิบัติได้เร็วเมื่อกี้ผมสอบอารมณ์เขาตอบได้ฉะฉานดีเหลือเกิน เด็กมักปฏิบัติได้ดีกว่าผู้ใหญ่ คุณเจริญอย่าไปกังวลเลยนะ ท่านปลอบเมื่อเห็นใบหน้าเศร้าสร้อยของพระหนุ่ม เณรเขาจวนสำเร็จแล้วหรือยังครับท่านมหา พระหนุ่มถามมหาหนู ท่านกังวลว่าหากเณรสำเร็จก็จะกลับวัดไปก่อนท่านก็จะไม่มีเพื่อน คงเร็วๆนี้แหละเรียกว่าเก่งที่สุดในรุ่นเลยพวกที่มาอยู่ก่อนก็ยังไม่มีใครเก่งเท่านี้ มหาหนูชม เขานั่งตะพึดเลยครับอดทนดีเหลือเกิน เดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ลุกขึ้นเดินจงกรม แต่ตอนหลังๆนี่จะหนักไปในทางนั่ง ดังในทีหนึ่งหลายๆชั่วโมง พระเจริญรายงานความก้าวหน้าของเพื่อนร่วมห้อง คุณก็เอาอย่างเขาบ้างสิ จะได้สอบอารมณ์ผ่าน ได้เลื่อนขั้นกับเขาเสียที อาจารย์แพงบอก ครับ ผมจะพยายาม พระหนุ่มรับคำทั้งที่รู้สึกว่าเสียหน้า ท่านคิดว่ากลับห้องจะต้องแอบถามสามเณรทองดีว่าตอบอย่างไรจึงจะสอบผ่าน เมื่อไม่ได้ทางตรงก็ขอเอาทางอ้อมก็แล้วกัน พระเจริญเดินกลับห้องในเวลาไล่เลี่ยกับสามเณรทองดี ท่านกลัวว่าสามเณรจะนั่งภาวนาเสียก่อน จึงรีบถามขึ้นว่า นี่เณร บอกมั่งสิ ไปตอบยังไงถึงได้เลื่อนขั้น สามเณรทองดีตอบว่า พูดไม่ได้ อาจารย์เขาไม่ให้พูด พระหนุ่มชักโกรธจึงรุกว่า พูดได้สิ มีปากพูดนี่ บอกหน่อยได้ไหม นี่เราอายเณรแล้วนะ มาตั้งเดือนยังไม่ได้เลื่อนขั้น ถ้าเณรบอกเราจะได้เลื่อนขั้นอย่างเณรบ้าง ท่านแทนตัวเองว่าเราแทนที่จะเป็นหลวงพี่ เช่นแต่ก่อน บอกไม่ได้ อาจารย์เขาไม่ให้พูด สามเณรยังยืนยันเหมือนเดิม พระเจริญอยากจะโกรธ แต่เมื่อคิดว่าสามเณรเป็นคนเชื่อฟังอาจารย์ ก็โกรธไม่ลง อีกประการหนึ่ง สามเณรน้อยก็ไม่ได้แสดงอาการดูถูกดูแคลนท่านว่าปฏิบัติสู้เขาไม่ได้ ยังคงทำตนเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเมื่อตอนมาใหม่ๆ แต่ที่จะผิดแผกไปจากเดิมก็คือ มาระยะหลังนี้ เขาพูดน้อยลง จนบางวันแทบจะไม่พูด ครั้นพูดก็ปรากฏว่าหายติดอ่างแล้ว เป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เป็นอันว่าพระเจริญไม่ผ่านการคัดเลือกให้ฟังเทศลำดับญาณ ซึ่งพระภิกษุชาวพม่าชื่อท่านอาสภะเถระเป็นผู้เทศ มีทูตจากสถานทูตพม่ามาแปลเป็นภาษาไทย ใช้เวลาเทศหกชั่วโมงเต็มๆ คือตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม ผู้ที่มาเข้าปฏิบัติวันเดียวกับพระเจริญ มีสามเณรทองดีรูปเดียวเท่านั้นที่ผ่านการคัดเลือกให้ฟังเทศลำดับญาณได้ นอกนั้นเป็นพระภิกษุที่มาปฏิบัติอยู่ก่อน เพราะการคัดเลือกเป็นไปอย่างเข้มงวดมาก ใครไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้จะไม่ได้รับอนุญาตให้ฟัง เมื่อถึงเวลาเทศผู้ที่มีสิทธิ์เข้าฟังจะไปนั่งรอในโบสถ์ปิดประตูทุกทิศเพื่อกันไม่ให้คนอื่นฟัง พระเจริญอยากฟังมาก ในเมื่อไม่ได้รับอนุญาต ท่านจึงไปแอบฟังที่หน้าต่าง ซึ่งเปิดอยู่ ครั้นฟังไม่ค่อยถนัด จึงชะเง้อเข้าไปในโบสถ์ อาจารย์แพงผ่านมาเห็นเข้า จึงรีบมาดึงตัวออกไป อย่าทำอย่างนั้นอันตรายมากรู้ไหม ท่านกำชับ ก็ผมอยากฟังนี่ครับพระหนุ่มแก้ตัว อยากฟังก็ต้องเร่งปฏิบัติให้มากสอบผ่านเกณฑ์เมื่อไรคุณได้ฟังแน่ มาแอบฟังอย่างนี้ทำให้เสียหายมากรู้ไหม ถ้าท่านเจ้าคุณอาจารย์รู้เข้าคุณถูกตำหนิแย่เลยทีหลังอย่าได้ทำอย่างนี้อีกนะ ท่านกำชับ พระหนุ่มไม่ยอมรับปากท่านคิดว่ามีโอกาสเมื่อใดจะต้องแอบฟังให้ได้ ไปคุณกลับห้องไปปฏิบัติได้แล้ว พระหนุ่มจึงเดินกลับห้องอย่างเหงาหงอย เมื่อเข้ามาในห้องไม่มีสามเณรนั่งภาวนาเหมือนเช่นเคยยิ่งรู้สึกอ้างว้างวังเวง ท่านไม่มีแก่ใจที่จะปฏิบัติจึงจัดการสรงน้ำแล้วจำวัด ท่านหลับตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งมารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูห้อง เณรกี่โมงแล้ว ท่านถามเหมือนคนละเมอ สองทุ่มเศษแล้วผมเพิ่งกลับจากการฟังเทศลำดับญาณ ท่านเทศหกชั่วโมงเต็มๆสามเณรที่เคยพูดติดอ่างพูดไม่ติดขัดเลยสักนิด ท่านเทศว่ายังไงบ้างหลวงพี่อย่ารู้เลยไว้หลวงพี่ฟังเองดีกว่า อ้อประเดี๋ยวผมจะนั่งไปถึงจนรุ่งเช้าเลยถ้าเกิดผมนั่งนานผิดปกติหลวงพี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ตกลง เราจะไม่รบกวนเณร ขออนุโมทนาด้วยนะ สามเณรทองดีเริ่มนั่งภาวนาตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง จนรุ่งเช้าก็ยังคงนั่งอยู่อย่างนั้น พระเจริญได้แต่นั่งรอเวลาเมื่อไรสามเณรจะออก กระทั่งบ่ายสองโมงพระหนุ่มจึงออกไปสอบอารมณ์กับพระอาจารย์แพง ทำไมวันนี้เณรไม่มาสอบอารมณ์ อาจารย์แพงถามพระหนุ่ม ท่านยังนั่งภาวนาอยู่เลยครับ นั่งตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ป่านนี้ยังไม่ออก มหาหนูได้ยินจึงพูดขึ้นว่า จริงหรือสงสัยจะเข้าพระสมาบัติ พระสมาบัติเป็นอย่างไรครับพระเจริญถาม บอกไม่ได้ต้องให้ปฏิบัติได้เองถึงจะเข้าใจ อะไรๆก็บอกไม่ได้ผมชักเบื่อแล้วนะถามเณรเณรก็พูดว่าไม่ได้อาจารย์เขาไม่ให้พูดไม่รู้อะไรกันนักหนา พระหนุ่มบ่นอุ ใจเย็นๆคุณเจริญคุณยังมีเวลาอยู่ที่นี้อีกตั้งห้าเดือน ช้าๆได้พระสองเล่มงาม อาจารย์แพงพูดปลอบใจพระหนุ่ม